ตอนนี้ก็อยู่ที่พัทยานะคะออนอยู่ที่พัทยานะคะมา เที่ยวสงกรานต์ค่ะเนี่ยแต่งตัวเป็นลูกนะคะก็ เตรียมพืชฉีดน้ำมาเรียบร้อยนะคะเนี่ยพร้อมที่จะไปฉีดน้ำแล้วนะคะเอ๊ะอีกสัปดาห์หนึ่งนะคะ อีกสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์หน้านะคะ วันที่ 28 29 ออนก็จะเดินทางไปฝรั่งเศสปารีสแล้วนะคะ เดี๋ยวออนจะถ่ายรูปรีวิวงาน Forever ที่โน่นมาให้ดูนะคะ ออนไปงาน Forever Living นะคะ นี่ค่ะ เจอกับออนที่งาน Forever Living ที่ปารีสนะคะออนสำหรับเพื่อนคนไทยที่อยู่ปารีสนะคะ อยากจะให้ออน อยากจะเจอออน อยากจะให้ออนเป็นสปอนเซอร์ อยากจะทำงานอยากเข้าร่วมงานกับ Forever ทักออนมาได้นะคะ อยากจะให้ Forever อยากจะได้ผลิตภัณฑ์ Forever ไปดูแลสุขภาพและก็ไปสร้างรายได้ให้กับคุณ คุณสามารถทำงานควบคู่กับ Forever ได้นะคะ คุณสามารถเอา Forever ไปสร้างรายได้ให้คุณได้เช่นกันค่ะ ถ้าคุณสนใจสุขภาพและอิสรภาพทางการเงินคุณอย่างไรทักออนมานะคะ ออนพร้อมที่จะไปเป็นสปอนเซอร์ให้ออนสนับสนุนคุณไหมคะคุณอยากให้ออนสนับสนุนก็ทักออนมานะคะ ทักออนมา ไม่ว่าเพื่อนคนไทยหรือว่าคนที่อยู่เพื่อนบ้านประเทศเพื่อนบ้านเช่น เวียดนามคนเวียดนามที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ ก็ทักออนมาเลยนะคะ ถ้าอยากจะให้ออนเป็นสปอนเซอร์ อยากจะให้ออนสนับสนุน และแนะนำการทำงานกับ Forever อยากจะเอาผลิตภัณฑ์ของ Forever ไปสร้างรายได้ให้กับตนเอง สามารถเอานำกลับไปประเทศที่ประเทศ เวียดนาม สามารถเอาผลิตภัณฑ์ Forever ติดตัวไป ทำธุรกิจสร้างรายได้ให้กับตัวเอง ได้ที่นั่นได้เช่นกันค่ะ Forever ที่เวียดนามก็มีนะคะ Forever มีสำนักงานทั่ว 170 ประเทศนะคะ 170 ประเทศนะคะ สามารถซื้อผลิตภัณฑ์ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยก็คนลาวอาสาธารณประชาชนลาวนะคะ ก็สามารถเอา Forever ไปทำไปสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้เช่นกันค่ะ แค่ทักออนมานะคะ อยากจะเข้าร่วมทีมงานกับออนไหมอยากจะให้ออนไปเป็นสปอนเซอร์หรือว่าอยากจะให้ออนสนับสนุนคุณไหมทักออนมานะคะทักออนมานะออนที่พร้อมที่จะ เป็นสปอนเซอร์ให้คุณพร้อมที่จะ ดูแลคุณพร้อมที่จะเสนอการทำงานให้คุณด้วยค่ะ ทักออนมานะคะ ทักออนมาได้เลยที่เพจออนหรือว่าจะเป็นที่ Facebook ออนก็ได้หรือว่าจะเป็นที่อินสตาแกรมหรือว่า TikTok นะคะ ถ้าเห็นออนไลฟ์สดอยู่ทักใต้คอมเมนต์มาเลยค่ะ บอกที่อยู่มาว่าอยู่ที่ไหนอยากให้ออนไปหาออนพร้อมที่จะไปค่ะออนพร้อมที่จะไปเพราะออนตอนนี้ออนกำลังเริ่มหาสมาชิกเข้ากลุ่มของออนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคน เอเชียเพื่อนบ้านนะคะในเอเชียทั้งหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นกัมพูชา คนกัมพูชาที่มาทำงานในประเทศไทยก็ทักออนได้นะคะ ทักออนมาเลยค่ะ ไม่ต้องอาย ไม่ต้องอาย ไม่ต้องอายไม่มีอะไรค่ะออนเป็นคนที่ใจดีมาก แล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้มีโอกาสมีอิสรภาพทางการเงินนั่นเองค่ะ ทักออนมาค่ะ ทักออนมานะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะ แล้วเจอกันที่ปารีสนะคะ